เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คุณอาจกำลังจะเป็น 6 โรคนี้ ต้องรีบเช็คด่วน ข้อที่ 1 โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจจะทำให้คุณมีอาการเจ็บหน้าอกใจสั่นได้ ข้อที่ 2 โรคปอด ปอดบวม ภาวะโรคที่เรียกว่าหลอดเลือดอุดกั้นที่ปอด ก็จะทำให้คุณเจ็บหน้าอก หรือมะเร็งปอดเอง เอ้า จริงค่ะ ข้อที่ 3 โรคของอวัยวะภายใน เช่นกรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ มีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก มันก็จะดันขึ้นมาทำให้เราท้องอืดท้องเฟ้อไม่สบายตัว จนมีอาการคล้ายกับเรียกว่าเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจ ข้อที่ 4 โรคกระดูก เช่นกล้ามเนื้อลำคอ หรือบริเวณทรวงอก จะมีอาการผิดปกติทำให้หายใจไม่สะดวก ปอดหรือหัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่ ข้อ 5 โรคงูสวัด โรคงูสวัดที่มันจะเป็นไปตามเส้นประสาทระบบประสาทต่างๆ แน่นอนเลย โรคงูสวัดทำให้เราเจ็บปวดหูไปตามกระแสต่างๆทำให้เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังเป็นโรคอะไรอยู่ ข้อที่ 6 ปัญหาของอารมณ์เช่นความเครียดความวิตกกังวลต่างๆ ถ้าเรามีอาการเจ็บหน้าอกรีบเช็คอาการ 6 โรคนี้ ว่าเราเป็นหรือไม่ อย่าลืมได้รับข่าวสารดีๆ กดถูกใจกดติดตาม IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา แล้วเรามาพบสิ่งดีๆกัน ลุยพันเอกค่ะ